ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel เอิร์ธสายฟ้านะครับกับรถดีเด็ด RDD นะครับรถมือสองหรือเรียกว่ารถหมดสัญญาเช่านั่นเองนะครับรถผู้บริหารเก่านั่นเองนะวันนี้มาเจอกับรถนะ C สามร้อย อี นะฮะเป็นตัว ไฮบริดแล้วกันนะเป็นตัวไฮบริดเบนซินบวกเครื่องยนต์ไฟฟ้านะครับจากปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้ก็มาในเครื่องยนต์ สองจุดหนึ่ง เอ ที นะครับหรือว่าเกียร์ออโต้นั่นเองสีขาวนะเดี๋ยวเราไปดูสภาพรอบคันนะของคันนี้กันนะครับกับราคารถนะอยู่ที่หนึ่งล้านกับอีก ห้าหมื่น บาทเท่านั้นราคาเราต่ำกว่าตลาดอีกนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าใครที่สนใจรุ่นนี้นะอยากขับ Mercedes-Benz นะสามารถทักมาได้เลยในราคาล้านห้าหมื่นนะโอเคนะวันนี้นะครับไฟหน้านะพร้อมกระจังเนี่ยเราเราคันนี้มันมันมีการเก็บงานมาบ้างนี่ผมบอกก่อนนะอ่ามันมีการปรับสภาพแล้วนี่จะสังเกตว่ามันมีใบด้านบนนะฮะ เขียนว่ากลับจากปรับสภาพนะมันก็มีปรับนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็ได้รับสภาพแบบเนียนกิ๊บๆแบบนี้เลยนะโอเคนะทะเบียนนะครับห้าสี่สามศูนย์นะตามนี้เลยนะแล้วก็ตัวยางนะครับ คันนี้เป็นมิชลินนะเป็นมิชลินตัวนี้นะฮะมาดูปีดีกว่านะสำคัญสุดเลยนะครับปียางจะอยู่ที่นี่เลย ปียี่สิบสองสัปดาห์ที่ห้า สี่สิบห้านะสัปดาห์สี่ห้าปียี่สิบสองนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยางมาสามปีแล้วนะในราคาล้านห้าหมื่นผมว่าอาจจะต้อง ขับอีกสักนิดนึงนะค่อยเปลี่ยนยางนะครับประมาณนี้ดีกว่านะยางใช้ประมาณสักสามปีสี่ปีนะผมว่าก็เต็มละตึงๆละนะ อ่ะรอบคันนะครับมันจะมีคราบยางมะตอยนิดหน่อยนะอันนี้นะแล้วก็เป็น อี คิว Power นะครับตัวหัวจกนะแบบนี้เป็นไฟฟ้านะครับประตูท้ายไฟฟ้านะตัวนี้เป็น smart key นะครับอ่ะกดเข้าไป ด้านในเป็นภายในสีดำนะครับ ตัวเบาะเป็นไฟฟ้านะภายในนะฮะเป็นเบาะสีดำแบบนี้นะครับเบาะไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับแต่จะมีตรงนี้ตามการใช้งานนะจากปี สองพันสิบเก้า นะครับอันนี้ลองไปประเมินดูกับราคารถล้านห้าหมื่นนะเราขายตามสภาพนะครับรถหมดสัญญาเช่านะนี่ฟังก์ชันเขาครับส่วนตัวไมล์นะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย กับอีกสามสิบเอ็ดนะแล้วก็ดีไซน์ตามนี้เลยนะฮะ นี่คือดีไซน์ของตัวรถเขานะฮะโอเค ambient light มีอยู่แล้วนะแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยไปดูด้านหลังกันครับ รถผู้บริหารนะใช้ ด้านหลังเป็นยังไงปีกเบาะจะเป็นยังไงนะครับอ่ะไปดูกัน นะปีกเบาะผมว่ายังงามอยู่นะด้านล่างเนี่ยเขาเก็บงานมาในส่วนของพรมกระดุมด้วย นะฮะ ตรงนี้ เหมือนเดิมตามสไตล์ Mercedes เหมือนคลิปที่แล้วที่ผมทำเลย อ่ะช่องวางแก้วนะครับใช้งานได้แอร์ปรับได้นะครับ อ่ะเก็บให้เขาก่อนนะฮะ ปึ๊บไปดูด้านท้ายกันครับ ด้านท้ายนะฮะอ่ะ ปึ๊บ ด้านท้ายนี่ C สามร้อย E นะประตูท้ายไฟฟ้านะครับกดทีเดียวปุ๊บขึ้นอ่ะตรงนี้ครับ ตัวซ่อมนะครับเป็น First Aid นะตัวนี้ก็ซ่อมยางฉุกเฉินได้อุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะฮะเบื้องต้นเท่านั้นเนาะอืมแล้วก็มีในส่วนของไฟตรงนี้กระดุม พรมนะครับอุปกรณ์ก็ครบนะฮะไม่ได้มีอะไรขาดคันนี้นะมันเป็นรถหมดสัญญาเช่าจากบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นมือเดียวนะลูกค้าซื้อไปเนี่ยมันจะเป็นลำดับที่สองทันที นะอ่ะโอเคมาดูกันนะ อ่ะตัวนี้นะครับ เก้ากตนะห้าสี่สามศูนย์นะครับเป็นเบนซินไฟฟ้าเห็นไหมนะเครื่องยนต์ สองพัน นะครับนี่แล้วก็อ่าสองร้อยสิบเอ็ดม้านะครับสี่สูบนะเป็นตัว C สามร้อย E ปีสิบเก้านะตามนี้เลยนะเรามีเล่มมีอะไรพร้อมโอนเพราะฉะนั้นลูกค้าใครที่อยากได้นะครับซื้อไปใช้งานเองก็คุ้มนะเพราะว่าคือราคาต้นทางเลยนะหรือว่าจะซื้อไปขายต่อก็ยังได้นะแล้วแต่นะครับใครเห็นคลิปนี้ก่อนก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้เพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครจองเข้ามานะครับมารับรถได้เลยนะครับใช้เวลาทำเอกสารประมาณสามชั่วโมงใช้เวลาหน่อยนะเพราะว่าเครือเราใหญ่มากนะ <laughs> โอเคนะครับใครสนใจติดต่อมาที่เบอร์นะศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่สองห้าตามนี้เลยนะแล้วเจอกันนะครับที่โกดังบางนานะใครอยากมานะครับมาได้เลยนะนัดผมก่อนล่วงหน้านะครับ walk in มาไม่ได้นะต้องนัดจากคนภายในเท่านั้นข้างไบเทคบางนาครับสุดกำแพงไบเทคเลี้ยวซ้ายเจอผมนัดมาก่อนตามเบอร์นี้สวัสดีครับ